ให้ถูกต้อง 9. กรรมการคุมสอบตรวจนับจำนวนกระดาษคำตอบเทียบกับใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2และตรวจสอบการกรอกข้อมูลและการระบายรหัสชุดข้อสอบบนกระดาษคำตอบ 10. ใช้ใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2ที่ระบุสำหรับสนามสอบใช้หุ้มกระดาษคำตอบและส่งคืนสทศ หุ้มกระดาษคำตอบทั้งหมดใช้กระดาษแข็งปิดด้านบนล่างแล้วบรรจุลงในซองกระดาษคำตอบและกรอกข้อมูลบนซองกระดาษคำตอบให้เรียบร้อยโดยยังไม่ต้องปิดผนึกซองกระดาษคำตอบ 11. นำซองแบบทดสอบซองกระดาษคำตอบและเอกสารการสอบส่งกรรมการกลาง 11.1 ซองกระดาษคำตอบซึ่งภายในจะประกอบด้วย 1. กระดาษคำตอบที่มีจำนวนครบถ้วนทั้งของผู้เข้าสอบและผู้ขาดสอบตามใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2 2. ใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2จำนวน1แผ่นที่ใช้หุ้มกระดาษคำตอบ 11.2 ใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2อีก1แผ่นที่เหลือระบุสำหรับสนามสอบส่งคืนศูนย์สอบศูนย์สอบเก็บไว้ 11.3 เอกสารอื่นๆถ้ามี เช่น แบบฟอร์มสำหรับผู้ปฏิบัติผิดระเบียบการสอบสทศ5แบบฟอร์มคำขอแก้ไขข้อมูลสทศ6เป็นต้น 11.4 ซองแบบทดสอบ ซึ่งบรรจุแบบทดสอบที่มีจำนวนครบถ้วนตามที่ระบุไว้บนหน้าซองแบบทดสอบ 12. กรรมการคุมสอบรอให้กรรมการกลางตรวจนับจำนวนกระดาษคำตอบและตรวจสอบความถูกต้องของกระดาษคำตอบให้เรียบร้อย 13. รอให้กรรมการกลางตรวจนับจำนวนแบบทดสอบและเอกสารต่างๆให้เสร็จสิ้นแล้วลงชื่อใบบัญชีรับส่งแบบทดสอบและกระดาษคำตอบระหว่างกรรมการกลางกับกรรมการคุมสอบ
การจัดสอบทางการศึกษาระดับชาติจะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพได้นั้น กรรมการคุมสอบจะต้องทำการศึกษา และยึดมั่นในกฎระเบียบตามหลักปฏิบัติ ที่สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือสทศ ได้กำหนดเป็นแนวทางไว้ในคู่มือการจัดสอบอย่างจริงจังนะคะ และเมื่อกรรมการคุมสอบมีความเข้าใจถ่องแท้ในบทบาทหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง ประกอบกับมีวินัยอย่างเคร่งครัดแล้วก็ คะแนนที่ได้จากการสอบในครั้งนี้จะเป็นที่ยอมรับ ทั้งในระดับชาติ และนานาชาติ และนำไปใช้ในการพัฒนาการศึกษาของประเทศต่อไป ในการบริหารการทดสอบให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั้น นอกจากกระบวนการทำงานของกรรมการคุมสอบที่กล่าวมาแล้ว หัวใจสำคัญที่กรรมการคุมสอบต้องมีความรู้ ความเข้าใจ และต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ได้แก่การแจก การเก็บแบบทดสอบและกระดาษคำตอบ ในส่วนของแบบทดสอบที่ใช้ในการสอบโอเน็ตแบบทดสอบที่ใช้ในการสอบโอเน็ตมีหลายชุดข้อสอบ และมีรหัสชุดข้อสอบที่แตกต่างกัน โดยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีแบบทดสอบจำนวน 6 ชุด และมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีแบบทดสอบจำนวน 2 ชุด ซึ่งแบบทดสอบได้จัดเรียงสลับชุดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรรมการคุมสอบต้องแจกแบบทดสอบและกระดาษคำตอบตามลำดับเป็นรูปตัว U โดยเรียงลำดับที่นั่งสอบจากน้อยไปหามาก เรียงจากอันดับ 1 ถึง 30 ต่อไปเราไปติดตามชมวิธีปฏิบัติของกรรมการคุมสอบในกรณีต่างๆที่จะเกิดขึ้นดังต่อไปนี้ค่ะ
วิธีปฏิบัติกรณีนักเรียนขาดสอบ ระหว่างการสอบ กรณีมีผู้ขาดสอบ ให้กรรมการคุมสอบปฏิบัติดังนี้ 1. เขียนคำว่า ขาดสอบ ด้วยปากกาแดงลงในช่อง ลายมือชื่อผู้เข้าสอบ ในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2ทั้งสองแผ่น 2. ให้กรรมการคุมสอบใช้ดินสอดำ 2B ระบายในช่องขอ ขาดสอบ บนกระดาษคำตอบสทศ1 3. ลงชื่อกรรมการคุมสอบทั้งสองคน บนกระดาษคำตอบของผู้ขาดสอบ 4. เก็บกระดาษคำตอบเรียงตามลำดับเลขที่นั่งสอบ ใส่รวมกับกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบและส่งให้สทศ.วิธีปฏิบัติกรณีที่กระดาษคำตอบลงข้อมูลไม่ตรงกับผู้เข้าสอบหรือชำรุดฉีกขาด ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ 1. ให้กรรมการคุมสอบใช้ดินสอดำ 2B ระบายในช่องยอยกเลิก ในกระดาษคำตอบแบบลงข้อมูลและลงลายมือชื่อของกรรมการคุมสอบทั้งสองคน 2. ให้กรรมการคุมสอบนำกระดาษคำตอบสำรองมาให้ผู้เข้าสอบ 3. ให้กรรมการคุมสอบกำกับผู้เข้าสอบ กรอกข้อมูลเรียงตามลำดับดังนี้ 3.1 กรอกชื่อนามสกุล กรอกเลขบัตรประชาชน กรอกชื่อสนามสอบ กรอกห้องสอบ กรอกวันที่สอบด้วยปากกา 3.2 กรอกเลขที่นั่งสอบด้วยปากกา 3.3 ระบายเลขที่นั่งสอบด้วยดินสอดำ 2B 3.4 ลงลายมือชื่อในช่องลายมือชื่อผู้เข้าสอบ วิธีปฏิบัติกรณีมีผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ ผู้เข้าสอบที่ไม่มีชื่อในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2เมื่อได้รับการตรวจสอบว่าเป็นนักเรียนระดับชั้นนั้นเป็นที่เรียบร้อย ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ 1. ให้เข้าสอบโดยนั่งในลำดับที่ต่อจากคนสุดท้ายในห้องสอบสุดท้าย 2. ใช้แบบทดสอบสำรองและกระดาษคำตอบสำรองและลงชื่อในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบกรณีพิเศษสทศ3 3. ให้กรรมการคุมสอบกำกับผู้เข้าสอบกรอกข้อมูลเรียงตามลำดับดังนี้ 3.1 กรอกชื่อนามสกุล กรอกเลขบัตรประชาชน กรอกชื่อสนามสอบ กรอกห้องสอบ กรอกวันที่สอบด้วยปากกา 3.2 กรอกเลขที่นั่งสอบด้วยปากกา และระบายเลขที่นั่งสอบที่สทศ.ออกให้ด้วยดินสอดำ 2B ในกรณีที่ไม่มีเลขที่นั่งสอบให้เว้นว่างไว้ 3.3 ลงลายมือชื่อในช่องลายมือชื่อผู้เข้าสอบ 4. ให้กรรมการคุมสอบใช้ดินสอดำ 2B ระบายในช่องพอผู้เข้าสอบกรณีพิเศษและลงลายมือชื่อของกรรมการคุมสอบทั้งสองคน วิธีการบรรจุกระดาษคำตอบใส่ซอง 1. รวบรวมและนับจำนวนกระดาษคำตอบทั้งหมดว่าครบ 30 แผ่น ยกเว้นห้องสอบสุดท้ายและกรณีมีการใช้กระดาษคำตอบสำรอง 2. เรียงลำดับกระดาษคำตอบจากเลขที่นั่งสอบน้อยไปมากตามลำดับ โดยตรวจสอบให้ตรงกับใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2 3. นำกระดาษคำตอบที่ตรวจสอบแล้วหุ้มด้วยใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2แผ่นที่ใช้หุ้มกระดาษคำตอบระบุสำหรับสนามสอบใช้หุ้มกระดาษคำตอบและส่งคืนสทศ 4. ใช้กระดาษแข็งปิดด้านบนล่างก่อนบรรจุลงในซองกระดาษคำตอบและลงลายมือชื่อให้เรียบร้อยโดยยังไม่ต้องปิดผนึกซอง 5. ในกรณีมีการยกเลิกกระดาษคำตอบแบบลงข้อมูลและใช้กระดาษคำตอบสำรองให้นำกระดาษคำตอบที่ยกเลิกของผู้เข้าสอบคนนั้นเรียงต่อจากกระดาษคำตอบสำรองที่ผู้เข้าสอบคนนั้นใช้ 6. ในกรณีมีผู้เข้าสอบกรณีพิเศษซึ่งเข้าสอบในห้องสอบสุดท้ายของสนามสอบให้นำกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบกรณีพิเศษและใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบกรณีพิเศษสทศ3บรรจุใส่ในซองกระดาษคำตอบสำหรับผู้เข้าสอบกรณีพิเศษของวิชาที่สอบที่สทศ.ได้จัดเตรียมไว้ให้
การรับแจ้งเรื่องร้องเรียนเรื่องความโปร่งใสในการสอบ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน ได้ให้ความสำคัญในเรื่องการดำเนินการจัดสอบในลักษณะศูนย์สอบสีขาวและสนามสอบสีขาว ก่อนประกาศผลการสอบ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน จะพิจารณาคะแนนสอบของแต่ละโรงเรียนและสนามสอบ การรับแจ้งเรื่องร้องเรียนเรื่องความโปร่งใสในการสอบ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน จะพิจารณาคะแนนสอบของแต่ละโรงเรียนและสนามสอบ หากพบความผิดปกติตามหลักวิชาการวัดและประเมินผล สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน จะพิจารณาเป็นรายๆ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน ได้เปิดช่องทางรับแจ้งเรื่องร้องเรียนในความไม่โปร่งใสในการสอบ 4 ช่องทาง ได้แก่ 1. สายตรงผู้บริหาร 2. จดหมาย 3. testing@niets.or.th 4. Call Center 02 217 3800 สทศ.จะพิจารณาเรื่องราวร้องเรียนที่มีแหล่งข้อมูลและรายละเอียดครบถ้วน ทุกข้อมูลที่ส่งมาจะเป็นความลับ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีทัศน์ชุดนี้จะช่วยให้คณะทำงานระดับศูนย์สอบ และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนสามารถปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน ขอขอบคุณศูนย์สอบ และสนามสอบทุกแห่งในความร่วมมือไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อให้คนไทยทุกคน ทดสอบถึงการศึกษาทดสอบและประเมินผลให้คนในทุกชนชั้นเท่าเทียมกัน ศูนย์กลางทางการศึกษาเที่ยงตรงมั่นคงทุกครามาตรฐานเพื่อคนไทย